ถ้าเราตั้งกระดาษโดยใช้ด้านสันขอบนะฮะมันก็คงจะไม่มั่นคงเช่นเดียวกับตลาดแรงงานของเราใช่ไหมฮะคราวนี้เราลองม้วนกระดาษเข้าด้วยกัน มันก็จะต่างออกไปจากเดิมนะครับอย่างที่เห็นนี่แต่ว่าคุณเคยสงสัยไหมว่ากระดาษที่ม้วนในลักษณะนี้จะสามารถแบกรับน้ำหนักได้เท่าไหร่จนมันงอครับเรามาลองทดลองกันดูนะครับ ขอบคุณครับ ปรับสูงนิดนึงขอบคุณครับเราจะไม่ใช้โฟมนะฮะ <laughs> โยนทิ้งเลยนี่ เอาลงนิดนึงครับนั่นแหละโอเค ผมจะลองวางของบนนี้ดูนะฮะ นี่น้ำตาลครับคุณแม่บ้านคงจะรู้ว่าน้ำตาลแต่ละถุงมีน้ำหนักประมาณ1กิโลกรัมและนี่คือคำถามอะไรหนักกว่ากันระหว่างน้ำตาล1กิโลและกระดาษ1กิโล <laughs> ไม่นั่นไม่ใช่คำถามครับผมล้อเล่นขำๆครับมันไร้สาระและคุณอริชมันก็เตรียมคำถามเอาไว้แล้วด้วยนะครับคุณอริชมันครับ
แต่มันเป็นการทดลองที่หวานทีเดียวนะคะคุณบอนนิ่ง และคำถามของเราก็มีอยู่ว่า กระดาษม้วนจะสามารถรับน้ำหนักน้ำตาลได้มากที่สุดเท่าไหร่ ข้อ 1 น้อยกว่า 20 กิโลกรัม ข้อ 2 20-40 กิโลกรัม ข้อ 3 มากกว่า 40 กิโลกรัมแซนดี้คราวนี้ตาคุณแล้ว คุณลองทายดูสิคะ
ถ้าฉันเอาน้องสาวตัวกระเปี๊ยกของฉันไปวางบนนั้นได้แล้วก็
<laughs> ลองคำนวณน้ำหนักของน้ำตาลสิคะ
ฉันว่าน้อยกว่า20 กิโล
น้อยกว่า 20 กิโลเหรอ
ใช่ค่ะ
คุณดูจะไม่ค่อยเชื่อถือกระดาษนะสักเท่าไหร่นะคะ
ไม่มากเท่าไหร่อะค่ะ
ไม่มาก โอเค แซนดี้ตอบข้อ 1นะคะ อิงโก้ล่ะ
เอาล่ะในฐานะที่ผมเป็นนักแสดงผมคิดว่าจะลองสวมบทบาทเป็นกระดาษดูบ้างนะครับ ผมจะรู้สึกยังไงถ้าต้องแบกน้ำตาล40 กิโลเอาไว้
ค่ะ แล้วตอนนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างอะ
พังเลยครับ
คุณหมดแรงเร็วขนาดนั้นเชียวเหรอคะเนี่ย
ขอตอบข้อ3ครับข้อ3
คำตอบข้อ 3 มากกว่า 40 กิโลสำหรับคุณอิงโก้
ครับ
เอาละค่ะ ถึงเวลาไปลองชั่งกันดูดีกว่านะคะคุณบอนนี่
ครับ6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20และแน่นอนครับคำตอบข้อที่1ผิดไปแล้วครับ21 22 23 24 25 26 27 28ครับโอ้ เห็นได้ชัดว่าคำตอบข้อ 3 เป็นคำตอบที่ผิดนะครับ เราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากกระดาษนี้น่ะเหรอครับ เราสร้างแรงรับน้ำหนักให้มันคำจำกัดความของแรงรับน้ำหนักก็คือการที่เรารวบรวมพละกำลังของร่างกายมาไว้ที่จุดหนึ่งอย่างเช่นกระดาษหนึ่งแผ่นคงทานน้ำหนักได้ไม่มากซึ่งเราอยากจะกำจัดจุดอ่อนนี้ทิ้งไป ผลก็คือกระดาษมีแรงต้านน้ำหนักจากทุกทิศทางมันไม่ง่ายเลยที่จะดูว่าด้านไหนจะงอแน่นอนความสามารถในการรับน้ำหนักขึ้นอยู่กับความหนาของกระดาษเช่นกันถ้าเราใช้กระดาษห่อขนมปังบางๆคงไปได้ไม่ไกลจริงไหมครับคุณอริชมัน
ค่ะ
อ๋อครับ
น่าเสียดายที่ยิงโก้และแซนดี้ตอบพลาดไปคำตอบที่ถูกต้องคือคำตอบข้อ 2และนั่นก็หมายความว่าคะแนนของรอบนี้ยังคงเป็น1-1เท่ากันอยู่ค่ะ มันช่างเป็นการทดลองที่น่าทึ่งอะไรอย่างนี้นะคะแต่คนเรามักจะบอกว่าให้อดทนเหมือนกระดาษและฉันคิดว่านี่เป็นโอกาสดีที่จะทดลองดูว่าจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ที่ขีดความอดทนของกระดาษจะสิ้นสุดลงนะคะ
ก่อนที่เราจะมาถึงการอธิบายคำถามนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับเราต้องทดลองกับอะไรที่มันหนักๆมากกว่าน้ำตาลเอาละครับเรามาดูกันให้ชัดๆเรามีกระดาษที่หนากว่ากระดาษเขียนจดหมายอยู่นิดหนึ่งนะครับนั่นคือแกนกระดาษที่โดยปกติเราใช้เป็นแกนของพลาสติกแพ็คอาหารความยาวของแกนกระดาษนี้ประมาณ30เซนติเมตรผมคำนวณด้วยว่าด้วยแกนกระดาษเพียง54ม้วนเท่านั้นก็จะสามารถรับน้ำหนักเจ้าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่อย่างช้างได้นะครับครับเอาละครับ และตอนนี้เราต้องมาสร้างเวทีให้กับเจ้าช้างกันแล้วเชิญครับเพื่อนๆแกนกระดาษม้วนจะมีแผ่นไม้รองรับทั้งสองด้านเพื่อไม่ให้มันเลื่อนถลายไปนะครับจากนั้นก็มีแผ่นกระดาษวางข้างบนและเจ้าช้างน้อยจากนั้นพวกคุณก็จะทึ่งนะครับผมคงต้องยอมรับว่าผมไม่มีสิทธิ์และก็ไม่สามารถสร้างเวทีสำหรับช้างได้ดังนั้นผมจึงต้องขอแรงจากนักศึกษา high school จาก Hal Overbuck แห่งเมืองลูนิก พวกเขาเคยเข้าร่วมการแข่งขันสร้างสิ่งก่อสร้างด้วยกระดาษที่แข็งแรงและสร้างสรรค์ ซึ่งจัดขึ้นโดยความร่วมมือของสมาคมวิศวกรโยธา NRW กับมหาวิทยาลัยแห่งเมืองเอ็กเซนนะครับ หน้าที่ของพวกเขาสำหรับวันนี้ก็คือสร้างเวทีที่แข็งแรงโดยมีผู้ออกแบบคือศาสตราจารย์ยอเคนเมคเคนฮาเกนจากมหาวิทยาลัยเอเซนครับ สาขาวิศวกรโยธา เขาจะเป็นผู้ดูแลเวทีให้เราในวันนี้ครับ จะไม่มีการใช้เหล็กมารับน้ำหนักเว้นแต่จะเอาไว้ยึดทางขึ้นเพื่อไม่ให้มันเลื่อนไปมาจนเจ้าช้างน้อยต้องเต้นระบำตามครับ และมันก็เป็นอย่างที่คุณเห็นแล้วนะครับคุณศาสตราจารย์เมคเคนฮาเกนครับกรุณาให้สัญญาณเตรียมพร้อมด้วยนะครับแจ่มมากครับท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีขอเสียงปรบมือต้อนรับบูบ้าช้างน้อยด้วยครับ
ยอดเลย
ค่ะ
เหลือเชื่อเลย
ค่ะ ในตอนนี้ต้องขอขอบคุณช้างน้อยบูบ้าและเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยเอเซนนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าด้วยแกนกระดาษเพียง54ม้วนเท่านั้นจะสามารถรับน้ำหนักเจ้าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่อย่างช้างได้ต้องดู
ได้เลยสิคะ
Mega Clever ถึงจะรู้